สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Survival Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเซอร์ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่บ้านนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการรับ skin raptor ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่อัปเดตเมื่อวานก็มี skin raptor ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเหมือนการ์ตูนเลยนะครับ ก็เวลาตอนที่เราอัปเดตเข้ามาเกมครั้งแรกก็จะได้ skin ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ได้หนึ่งอันนะครับ แล้วสำหรับคนที่อยากได้หลายๆอันนะครับ ก็มีวิธีกดรับอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรนะครับ อันนี้ผมก็กดรับมาหลายตัวแล้วครับ เอาใส่ raptor นะครับ นี่นะครับ raptor อย่างนี้ก็จะมีกดเข้าไปในตัวนะครับ ก็จะมีการใส่ skin ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกวิธีการรับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ โดยการวิธีง่ายๆเองนะครับ บางคนก็บอกว่าแค่เข้าเกมใหม่มันก็ออกเกมเข้าเกมใหม่ก็จะได้มีการกดรับได้นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาใช้วิธีนี้นะครับ คือการฆ่าตัวตายนะครับ เราฆ่าตัวตายเลยนะครับ ฆ่าตัวตายนะครับ แล้วเราก็ไปเกิดนะครับโดยการดูโฆษณานะครับ รอโฆษณาจบแล้วก็เกิดใหม่นะครับ ถ้าไม่ดูโฆษณาก็รอเวลานับถอยหลังหมดแล้วก็เกิดนะครับ แต่การดูโฆษณาก็จะลดระยะเวลาของการเกิดได้นะครับ ไม่งั้นก็ถ้าคนเติม วี ไอ พี ก็จะกดเกิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็กดเกิดเลยนะครับ กดเกิดที่เตียงเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บมันก็จะมี skin เด้งขึ้นมาตรงมุมนะครับ มุมนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีรูปนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะ นี่ครับ มันก็จะได้หนึ่งอันแล้วนะครับ เมื่อกี้ในตัวมีหนึ่งอันแล้ว ตอนนี้เป็นสองอันแล้วนะครับ นี่คือการวิธีกดรับอีกนะครับ ถ้าเราอยากได้เยอะๆ เราก็ทำอีกเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะครับ ก็ฆ่าตัวตายเหมือนเดิมนะครับ ดูโฆษณาอีกนะครับ ก็ถ้าเราขยันทำก็ จะได้เยอะเลยนะครับ เอาไว้ใส่แรปเตอร์ของเรานะครับ นี่นะครับ เราก็รอเวลาเกิดแล้วนะครับ นี่นะครับ เกิดปุ๊บ มันก็จะขึ้นสกรีน raptor ตรงมุมเลยนะครับ เรากดเอาแล้วครับ นี่ครับ เราก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นสามอันแล้วนะครับ เราก็ฆ่าตัวตายอีกก็ได้นะครับ เราก็ทำซ้ำๆวนๆนี้ไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เยอะๆนะครับ ก็ดูโฆษณาเพื่อลดย่นระยะเวลาของการเกิดของเรานะครับ นี่นะครับ เกิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีสกรีน raptor เด้งขึ้นมาตรงข้างๆจอนะครับนี่นะครับ กดรับอีกครับ ถ้าใครอยากได้เยอะๆก็ทำเลยนะครับ นี่นะครับ สี่อันแล้วนะครับ ให้สัตว์ป่าฆ่าเลยนะครับ นี่เข้ามาเข้ามา เจ้าดิโลนะครับ ตายแล้วนะครับ รอบนี้จะไปเกิดที่บ้านแล้วนะครับ ก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ สกินก็สวยอยู่นะครับ เหมือนการ์ตูนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปเกิดที่บ้านแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเกิดที่บ้านแล้วนะครับ กดรับอีกอันหนึ่ง นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ skin raptor มาห้าอันแล้วนะครับ นี่นะครับทั้งหมดห้าอันนะครับ ก็วิธีการใส่ก็ง่ายๆเองนะครับ ให้เรามี raptor ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจับมาแล้วนะครับ กดออกมานะครับ กดใส่แล้วครับ แปลงร่างสวป โห ดูหน้าตานะครับ ก็หน้าตาคล้ายๆมังกรเหมือนกันนะครับ อย่างเท่เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ skin raptor แบบนี้มาใส่เจ้า raptor ของเราที่บ้านนะครับ มีงอนเหมือนมังกรเลยนะครับ นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสี่ตัวนะครับ แล้วนะครับวันนี้ก็ พามาบอกวิธีการรับ skin raptor แบบรัวๆนะครับหลายๆอันนะครับ แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ แล้วสำหรับน้องๆพี่ๆคนไหนที่อยากเข้าเล่นเซิร์ฟ ARK tศูนย์เจ็ด ที เอช ก็ทัก Facebook หรือทัก Discord หรือว่า ID LINE มาได้นะครับ ก็จะทยอยตอบกันรับเข้าเล่นกันเรื่อยๆนะครับ อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ทัก มาขอเล่นกันได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็จะครบรอบหนึ่งปีแล้วครับ ถ้าครบรอบหนึ่งปีก็จะมีการแจกของรางวัลนะครับ ประมาณเดือนกุมภานะครับ ถ้าอยากได้รับของรางวัลเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็รับคนเข้าเล่นเรื่อยๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ